สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเมอาแล้วก็
พิมฐาอีกแล้ว
อุ้ยนี่คือโอเน็ตเลยเหรอ
โอเน็ตป.6 นะ
ข้อใดใช้ตัวการันไม่ถูกต้อง
อุ้ยเหมือนถูกหมดเลยอะ
ทิปไม่มีบาทิปทิป
แห่งแรกนะแห่งแรก
วัดจันท่าเรือนะเปลี่ยนค่ะครู
ความน่าจะเป็นเหรอ
เก่งนะ เฮ้ยทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราจะมาทำข้อสอบกัน
ทำข้อสอบครั้งสุดท้ายในชีวิตเมื่อไหร่
เขาก็รู้
มหาลัยไงนานแล้วไง
มหาลัยเหรอ
ฉันมีสอบดำน้ำ เฮ้ยมันยากด้วยไม่ใช่หมูหมูกากานะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาทำเป็นกระดาษในกระดาษปะ
ในกระดาษ
อ้าวเหรอ
multiple choice
เฮ้ย skill การทำข้อสอบเขายังอาจจะยังดีอยู่แต่ก็คือของเมย์ก็คือข้อสอบวันนี้ที่เราจะมาทำเป็นข้อสอบสมัยนักเรียนเขาเรียกว่าอะไร
ประถม
ประถมเลยเหรอ
ใช่เอาประถมมาให้ทำน้องเป็น research แบบของมัธยมแล้วค่อนข้างแบบค่อนข้างยากนิดนึง
น้องเองก็รู้สึกว่ายากก็คือเดี๋ยวเรามาทำข้อสอบกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้อสอบนี้คืออัปเดตนะทุกคนมาดูกันว่าเด็กๆช่วงนี้เขาต้องสอบอะไรบ้างมาลองดู
แต่วิชาที่เตรียมมาเนี่ยก็คือมี5วิชามีภาษาไทย วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์สังคม
โอเค
เอ๊ะค่ะยังอ่ะ
เรา
อันนี้เป็นของป.6 ที่เขาเหมือนแบบรวบรวมมาแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะ
โอเคต้องความ
เวลาเราทำข้อสอบไงพี่โอเค เริ่ม
ก็ไม่ได้จับเวลา จะทำเหมือนจับเวลา
อันนี้คือคุยกันได้แต่ว่าสุดท้ายตอบอ่ะก็คือให้ตอบพร้อมกันแล้วแต่ความคิดเรา
ภาษาไทยนะครับ ข้อ1การเขียนข้อความปิดท้ายในจดหมายลากิจควรใช้ข้อความใด
กอไก่จึงเรียนมาเพื่อทราบขอไข่จึงเรียนมาเพื่อพิจารณาขอควายจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
เคยเขียนหรือเปล่าจดหมายตอนสมัยเด็กอะตอนเรียนอะ
เพื่อนไง
เขียนลาป่วยลากิจคุณครูอะ
คือคิดว่าโปรดอาจจะดูแบบเยอะเกินไปหน่อยนะ
เออใช่ฉันตอบกอไก่
ฉันลอกแกกอไก่
ให้น้องเฉลยเลยปะ
เฉลยเลยอันนี้คือตอบเหมือนกันคือจึงเรียนมาเพื่อทราบครับ
ถูกต้องค่ะ เฮ้ยแต่ว่าความจำยังดีอยู่นะการเขียนจดหมาย
ไม่เคยเขียน ข้อใดใช้ตัวการันไม่ถูกต้อง
อินทรีย์ทิพย์ทับศัพท์กษัตริย์สิทธิ์มหัศจรรย์พระสงฆ์อานิสงส์ประสงค์รถยนต์สวดมนต์ภาพยนตร์
อุ้ยเหมือนถูกหมดเลยอะ
ทิพย์ไม่มีบาทิพย์ทิพย์พรสไม่รู้ว่า
ครูค่ะขอเปลี่ยนที่นั่งค่ะ ฉันรู้สึกว่าอานิสงส์เนี่ยแปลก
ๆพระสงฆ์คอละครังออกไหมพระสงฆ์
ไม่มีข้อถูกมีไหม ฉันตอบแล้ว อันนี้ส่งแล้วกัน
ตอบกอไก่แล้วกัน
เอ้า
ทับศัพท์แล้วกันฉันแค่รู้สึกมันเป็นคำที่แบบเขียนแปลกๆหรือไม่เคยเห็นคนเขียนคำนี้มั้ง
โอเค
อ่ะเลยนะ
เฉลยฮะ
กอไก่ค่ะ เขาว่าทับศัพท์ แต่มันผิดคือทับศัพท์อ่ะมันต้องเป็นทอฐานกาลันโอเคอ่ะข้อต่อไปข้อนี้ยากนิดนึง
ข้อต่อไป
เบอร์แล้ว
มีความหมายว่าหู
อุ๊ยราชาศัพท์เหรอ
กันหมดเลยแต่ว่าคนละตัวกาลันฉันว่าน่าจะกอไก่
ไม่รู้จักเซนนะขอไข่เพราะอะไรว่ามันมีหอหีบไม่รู้
เขาดูมีหลักการมากอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะเฉลยเลยไหมอันนี้คือไม่รู้เลยใช่ไหมทั้งสี่คำ
ไม่รู้เลย
โอเคตอบคอควาย นอนเนียนกะลันจ้า
อ๋อทำไมอ่ะ
คำแรกกอไก่กันมันแปลว่าคอคำที่สองแปลว่าดำงองูแปลว่ากันก็คือเป็นกันเป็นเรื่องที่เทศอ่ะเป็นเทศเป็นกันอ่ะเคยได้ยินปะ
คนอดิชั่นเหมือนอาจารย์จริงๆอะ
อ่ะเอาเป็นว่าคอควายนี่แหละคือข้อที่ถูกเพราะฉะนั้นก็ผิดหมด
เขาหอหีบมาหลอก
เออ
ไม่หลอกใครไม่ได้หรอกหลอกแกได้คนเดียวคำบาลีสันสกฤตข้อใดมีความหมายเหมือนกันทุกคน
เหมือนกันทุกคำ
กอไก่สุริยาอาทิตย์อัมพรนภาอัศวะจันทรากัญญานาลีธาราคชาหัตถีกุญชร
กุญชรที่หมูปะ
ในคุณเชียง ไม่ได้เลยมุก
อันนี้เป็นข้อสอบจริงนะ
อุ้ยนี่ยากมาก
เป็นโอเน็ตเมื่อแบบ
อุ้ยนี่คือโอเน็ตเลยเหรอ
โอเน็ตป.6 นะ
แต่ประเด็นคือจันทราคือดวงจันทร์
จันทราไม่ควรไปกับนภา
กัญญาคือที่รักผู้หญิงอันเป็นที่รัก คชาคือ
นักร้อง ตอบงองู
ฉันอังงองูเลย
แกลอก
ก็จะเอากุญชรเป็นหมู
เฉลย
โอเค
ถูกต้องค่ะงองูกุญชรก็แปลว่าช้างหัตถีก็แปลว่าช้างคชาก็แปลว่าช้าง
ช้าง
ทั้งหมดแปลว่าช้าง
ปลาพันห่อด้วยใบคาอุ้ยอันนี้เคยได้ยินใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหาคบเพื่อนพานะ จังหวะฉันได้ปะ ได้
เผื่อคนไม่รู้เมื่อกี้อันนี้คือกลอนทำนองสนอ
ได้แต่รายร้ายฟุ้งเฟื่องให้เสียพง
บทประพันธ์ข้างต้นเป็นที่มาจากข้อใดนิราศเมืองแกลงวรรณกรรมท้องถิ่นโค้งโลกนิติเพลงกล่อมเด็กวรรณกรรมไม่ใช่ไหมวรรณกรรมท้องถิ่นมันต้องเป็นแบบเขียนไหมมันไม่ใช่กลอนไหมนิราศดูเป็นกลอนเนาะหนูตอบกอไก่ขาอาจารย์
หนูเหรอเอออะไม่รู้ว่ากอไก่ก็ได้
เฉลย
เกือบถูกแล้วเมื่อกี้
เมื่อกี้ก็รู้สึกว่า
โครงไงมันเป็นโครง
อ๋อเออ
อ่ะข้อหก
อ๋อ
มันยาวเลยอะ
มีอัยกาแล้วก็มีอัยกีมียักษ์สีแล้วก็มียักษามีกินนารีแล้วก็มีกินราชาย
อ่านผิด
มีกินนารีแล้วก็มีกินนารา
ใช่
ชายสระอาหญิงสระอีขอชี้แนะข้อความข้างต้นหากจัดวรรคตอนให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์จะเป็นคำประพันธ์ประเภทใด
สระอ่ะแล้วมันกี่คำมีไออากาแล้วก็มีไอยากีกรแปดนั่นแหละดูเยอะดีขอตอบเลยกรแปด
นับแล้วได้แปดเหรอเกือบแปด
เกิน
เกือบแปดแต่ตอบก่อนแปดตอบกับยานีแล้วกัน
เฉลยตอบกรแปดเจ้าค่ะ มันจะแวกแวกเป็นแบบวันวรรคเป็นกรแปดนี่ก็คือมี8คำ8 ถึง 9คำถูกใช่ไหมถูกต้องจำได้ไหมมีอัยกาแล้วก็มีอัยกี
อุ้ยวักถูก
เป็นหนึ่ง
มียักษ์สีแล้วก็มียักษามีกินนารีแล้วก็มีกินนารา
อ๋อ อ๋อข้อสี่
อ๋อ ว่ะ
ชายสระอาหญิงสระอีขอชี้แนะ
ถ้าตอนแรกฉันอ่านโจทย์เป็นจังหวะเนี้ย
กระดาษคือ
ก็รู้แล้วแหละว่าก่อนแปด
วิลลัสคือข้อใดวิป6จริงปะเนี่ยกอไก่เป็นแผ่นติดอยู่ผนังลำไส้ใหญ่ขอไข่ลักษณะคล้ายนิ้วมือยื่นออกจากผนังลำไส้ใหญ่คอควายแผ่นติดผนังลำไส้ใหญ่
ไส้เล็ก
ลำไส้เล็ก หรือว่าทุกวันนี้ที่ทำข้อสอบได้น้อยเพราะอย่างนี้ลักษณะคล้ายนิ้วมือยื่นออกจากผนังลำไส้เล็ก
ไม่เคยเรียนหรือเปล่าระบบทางเดินอาหารอะ
ทางเดินอาหารทำไมไปอยู่ลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็ก อ๋อทางเดินอาหารโอเควิลลัสฉันว่าน่าจะเป็นลำไส้ใหญ่ผมตอบเป็นแผ่นเพราะว่าถ้าเป็นนิ้วเขาน่าจะเรียกไส้ติ่งกันแหละ
ต่อไปนี้ว่าขอไข่
คำตอบก็คืององู ลักษณะคลายนิ้วมือยื่นออกจากผนังลำไส้เล็กคือเขาอยู่ในลำไส้เล็กเขาช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมอาหาร
กลุ่มสิ่งมีชีวิตคือข้อใด ฝูงปลาว่ายไปมากบกระโดดไปมาปลาหางนกยูงว่ายไปมาใกล้จอกในแหล่งน้ำลูกอ๊อดกำลังออกจากไข่
ขอตอบฝูงปลาเพราะเขามีหลายตัวค่ะ
ฉันตอบคอควายเพราะเขาบอกว่าโจทย์ multiple choice ที่ยาวที่สุดมันจะเป็นคำตอบที่ถูกที่สุด
โห
เคยได้ยินทฤษฎีนี้ปะ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าไม่ใช่ทฤษฎีนั้นนะ
อะไรเนี่ยทฤษฎีเนี้ยใช้มาจบมหาลัยเลยนะจริงๆ
ต้องมีสิ่งมีชีวิตและไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยร่วมกันในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งในระยะใดเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นนะขอควายอ่ะก็ถูกที่สุดแล้วเพราะว่าเขาแบบว่ายไปมาใกล้จอกในแหล่งน้ำ
ข้อใดคือสารเนื้อเดียวอะแก๊สออกซิเจนน้ำเกลือน้ำหวานแก๊สหุงต้ม
ตอบออกซิเจนครับ
ออกซิเจนค่ะครูง่ายมากได้ชัวร์
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ยวัสดุใดผ่านไฟฟ้าได้ดีที่สุดทองเงินเหล็กอลูมิเนียมหนูขอตอบเงินละกัน
ตอบเหล็ก
คำตอบก็คือเงินจ้า
หินในข้อใดเกิดจากการทับถมของเปลือกหอยหรือซากสัตว์เล็กๆในทะเลฟอสซิลปะไม่มีใน choice
ไม่มี
หินปูนก็ต้องอยู่ก่อสร้าง
หินปูน มันมีซากสัตว์อะไรเล็กๆวะหินปูน ตอบหินปูนอ่ะไม่รู้อ่ะ
อ้าวหนูตอบหินทรายค่ะเพราะว่าอยู่ทรายมีซากหอยซากปู
แต่เวลาเราแงะหอยอ่ะมันเหมือนมีหินปูนวะ
เฉลยเลยค่ะ
เฉลยค่ะตอบหินปูนจ้า
การที่แกนโลกเอียงส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ใดข้างขึ้นข้างแรมกลางวันกลางคืนฤดูกาลหรือน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนวิชาที่ต้องเขาสอนเหมือนแบบจำได้ว่าไม่ได้ฟังอ่ะ
โลกมันเอียงนิดหนึ่งแกรู้ใช่ปะ
เออ
แล้วทำให้เกิดอะไร
ลองคิดจินตนาการ
กลางวันกลางคืน
ฤดูกาลปะ
ขอตอบค่ะฤดูกาลค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เขาถึงบอกไงว่าเพราะว่าแกนโลกเอียงคนข้างเคียงจึงสำคัญ การเคี้ยวเอื้องคือการกินอาหารประเภทใด
แบบใด
แบบใดก็ไก่กินช้าช้าเคี้ยวช้าขอไข่กินอาหารสลับกับการกินน้ำคอควายการสำรอกอาหารออกมาแล้วเคี้ยวใหม่ทีหลังหรอ
แกรู้สึกว่ามันสำรอกอาหารแล้วฉันก็จำได้ว่ามันเคี้ยวช้า
ตอบค่ะครูงองูชัวร์ถูกชัวร์
งองูค่ะ
ผิดค่ะ <laughs> ตอบคอควายการสำรอกอาหารออกมาเคี้ยวใหม่อีกครั้ง
แล้วเขาเคี้ยวช้าไหมอ่ะ
แต่มันก็เคี้ยวช้า
ไม่เคี้ยวเอื้องไม่ได้แบบว่าเคี้ยวช้างเคี้ยวช้า
ต่อไปเป็นวิชาสังคมศึกษาจ้า
เออ มา จ้า
บางจากมีที่มาของชื่อนี้อย่างไร
กอไก่เป็นสถานที่ที่ต้นจากขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก
เป็นชุมทางการเดินทางซึ่งมีแต่ความพลัดพรากจากกัน เป็นตำนานการลาจากกันของคู่รักคู่หนึ่ง หรืององูผิดทุกข้อ
ก็ไก่แล้วกัน
เออ
เฉลยกอไก่จ้า
เย
ผิดห้วังแล้วเนี่ยคิดว่าพี่จะเลือกแบบ
บ้าเหรอ
พัดพรากจากกันอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย เป็นตำนานไง
ต่อไป
บุคคลในข้อใดทำไม่ถูกต้องกอไก่นางสมหญิงจะไปซื้ออาหารทะเลที่จังหวัดสมุทรปราการ
ขอไข่นางสมหมายจะไปซื้อขนมหวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์
คอควายนางสมใจจะไปซื้อโอ่งดินเผาที่จังหวัดราช
ราชบุรี
บุรีเหรอ
ราชบุรีเลยแหละงองูนางสมทวินจะไปซื้อผ้าไหมที่จังหวัดขอนแก่นเพชรบุรีมีเนี่ยขนมหม้อแกงก็ดูน่าจะถูกต้องอยู่นะกอไก่
กอไก่
คำตอบที่นักเรียนตอบมาตอบกอไก่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผิดค่ะตอบขอไข่เพราะว่าถ้าจะไปซื้อขนมหวานเนี่ยต้องไปซื้อที่จังหวัดเพชรบุร
อ๋อ
ี ไม่ใช่เพชรบูรณ์
เพชรบุรีมีเนี่ยขนมหม้อแกงก็ดูน่าจะถูกต้องอยู่นะข้อใดคือต้นไม้ที่นิยมปลูกในบริเวณบ้านขอไข่
บ้านใครล่ะ โรงเรียนฉันปลูกมะขามนะ
โอ้แต่ก็โรงเรียนเนอะไม่ใช่บ้านปะ
เอางี้ดีกว่าคอควายคืออะไรยางแคยอก
คืออะไรก่อนวะ
แคบลง
บ้านไม่รู้โรยเนี่ยเขาถือเปล่ามันมีสองชื่อปะดอกเนี่ย
ถามใคร
หนูขอตอบกอไก่
อ่ะงั้นฉันตอบงองูแล้วกัน
โอเคค่ะคำตอบก็คือกอไก่จ้า
ทำไมอ่ะ
เขานิยมปลูกเพราะว่าเก็บผลรับประทานได้ไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือชื่อเขามีมงคลเพราะว่าทั้งสามคำเนี่ยพ้องเสียงกับคำว่าเกรงขามนิยมแล้วก็สนับสนุน
อ๋อเขาใช้หลักการนี้ ถ้าเรามีเงินจำนวนมากควรทำอย่างไรจึงจะปลอดภัยที่สุด
ฝากพี่ไว้กอไก่
ขอไข่ใส่ไหฝังดิน คอควายซ่อนไว้ใต้หมอน
ซ่อนไว้ใต้หมอน
งองูฝากธนาคาร
ฝากธนาคาร
เราต้องคิดอยู่เหรอ ข้อนี้
ก็ใส่ไหฝังดินดีวะ
ขอตอบ
ฝากธนาคาร
ฝากธนาคาร
ถูกต้องจ้า
ครับ
ครับ
โอเคไป
ข้อใดคือความเชื่อด้านวัฒนธรรมของภาคกลางงานทำขวัญผึ้งตักบาตรน้ำผึ้งแห่ปราสาทน้ำผึ้งแห่ผ้าขึ้นธาตุแต่ต้องเป็นผึ้งแน่เลยเพราะว่าเขาพยายามหลอกเราว่าเป็นผึ้งหลายอันน่ะ
ผึ้งเหรอ ตักบาตรน้ำผึ้งอะถึงจะไม่เคยได้ยินก็เหอะ
ตักบาตรน้ำผึ้งครับเหมือนตักบาตรข้าวเหนียวอะ
เฉลยถูกต้องนะจ๊ะ
เย้ เอาต้องมีเรานั่งไงต่อ
ตักหวานน้ำผึ้งเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร
อืม
สหกรณ์แห่งแรกของประเทศไทยคือข้อใดออมสินแล้วกันคุณชื่อสุดแล้วที่อื่นไม่รู้จักเลย
แห่งแรกนะแห่งแรก
วัดจันท่าเรือนะเปลี่ยนค่ะกู
ตอบขอไข่แล้วกัน
มันเป็นคำโฆษณาเหมือนแบบไม่จำกัดสินใช้ดูแบบแห่งแรกเปิดได้ทุกคนช่วยกันมาออมทรัพย์
อ่าโอเค
ไม่รู้สิ่งที่พี่พิมพ์พูดอะถูกไหมแต่ว่าดันไปตรงว่ะ ตอบขอไข่ชื่อสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้คือจริงๆที่เขาชื่อวัดจันทร์เพราะเขาต้องอยู่ในตำบลวัดจันทร์
คราวนี้อันแรกดูชิวๆอยู่นะจงหาหอรอมอของ25 35 50
คอรมอคืออะไรหรอ
คอรอนอคูณร่วมน้อยหอรอมอหารร่วมมากเคยได้ยินไหม
ครูคะขอย้ายที่นั่งค่ะ
ประมาณว่าอะไรที่หารเลขนี้ลงตัวเหมือนกันปะ
เออ อ๋อแล้วเป็นเลขที่มากที่สุด
อ๋อเหรอต้องห้าที่สุดด้วยเหรอ
เอาหาร่วมมาไงห้าดิตอบห้า
ตอบ5ค่ะครู
ถูกต้องค่ะเฮ้ยเขาเก่งนะหารร่วมมากคือจำนวนเต็มที่มากที่สุดที่สามารถนำไปหารจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไปพร้อมกันได้ลงตัวทั้งหมด
เย้
ในวัดแห่งหนึ่งมีระฆัง3ใบใบที่1จะดังทุกๆ5นาทีใบที่2ดังทุกๆ10นาทีใบที่3ดังทุกๆ25นาทีถ้าระฆังดังพร้อมกันอีกนานเท่าไหร่ระฆังถึงจะดังพร้อมกันอีกที
สมมติว่ามีระฆังอยู่สามใบใบแรก5
อ๋อ
นาทีใบที่สอง10 นาทีใบที่สาม25 นาที สมมติ เป้ง
สมมติทำข้อสอบต้องนั่ง <laughs> แกต้องเป้งในห้องเอ๊ะหรือเขามีสูตรอะแกอันนี้มันคือเรื่องอะไรอะ
อ๋อมันมีสูตรเหรอ
เวลากันนาน
ฉันเป็นคนนั่งหาแบบนี้ตลอดเลยอะ
ใช้หลักการเหรอใช้หลักการที่เข้าใจ
ฉันเป็นคนที่นั่งอยู่แล้วก็ระฆังดังเป้งแล้วฉันก็จะทำอย่างเงี้ยในห้อง
ไม่เอาสูตร
เป้ง5 นาทีอันนี้10 นาทีอ๋อไม่สูตรเหรอไม่รู้อ่ะ
มันมีคอรมอป่ะ
ครูร่วมมากเหรอ
มันมีคอรมอ
คอรมอคณะรัฐมนตรี
ให้ช่วยปะ
เออมันคือสูตรอะไรอะบอกสูตรก็ได้บอกแค่สูตร
เออมีหินปะ
อ่ะ
หินอะ
เป็นเรื่องของคอรนอ
เฮ้ย
ต้องหาความหมายเถอะ
อ๋อ อ๋อสิ่งที่สามอันเนี้ยสามารถคูณไปได้แล้วเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดในทั้งหมด
50 ค่ะครู
50
ตอบว่า50
50 นาที
ถูกต้องจ้า คิดยังไงวิธีคิด
ก็ อะไรคูณอะไรสักอย่างเรามีเลขได้ลงเลข
ก็คือลืมระฆังไปก่อน
เออ
ดูแค่เลขเฉย
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้จริงๆต้องหาคอรนอของ50แล้วก็25เพื่อเราต้องหาเวลาที่มันจะเป็นเวลาที่น้อยที่สุดอะ
เพราะฉะนั้นอ่ะก็ต้องหาคอรนอซึ่งคอรนอมันออกมาได้ของ50 25มันจะได้เป็น5125ต้องเอา2คูณ5แล้วก็คูณ5เท่ากับ50
เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจละก็อันนี้ดังที่20ไปเรื่อยๆจนถึง50ใช่ปะอันนี้ดังไปถึง 50 25ก็ต้องรอ
ใช่ รอจนกว่า25จะถึง50ใช่
มันก็จะดังในนาทีที่50อันนี้ก็ต้องไปดังในนาที50
ถูกต้อง
เออว่ะ
เออง่ายไหม
อุ้ยฉันมีแบบแกเคยเห็นนี้ปะ
เวลาจดคณิตชอบแบบว่า ยกตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอะไรแบบเนี้ย ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนยาว 440 เมตร ถ้าคุณครูปั่นจักรยานซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับ 70 เซนติเมตรล้อรถจักรยานคุณครูจะหมุนกี่รอบ
เราต้องหาเส้นรอบรูปวงกลมก่อนใบมันต้องใช้สูตร2อะไร2อะไร
2 พาย r
เขียนไปก่อนเลยดู2 พาย r เออ20 รอบอะ
คำตอบก็คือ
ให้20 รอบ
30 รอบ
อ้าว
พี่ไม่แต่งหน่วยอะ
จักรยานของล้อจักรยานขวดมัน70เซนติเมตรแล้วเราต้องเอามาทำเป็นเซนติเมตรก่อนเพื่อที่จะหารกับของคุณครูที่มันเป็นหน่วยเดียวกัน
มันได้30หรอ
อ๋อโทษทีเฉลยผิด200 รอบ
ครู ขายรองเท้าในราคา 1,495 ได้กำไร 15% อยากทราบที่มาว่าอยากทราบราคาที่ซื้อมาว่าเท่ากับเท่าไหร่
จาก100ถ้าได้กำไรคือ115ใช่ปะ แล้วถ้าเป็น
เทียบเป็นหยัดตะยาง
เออถ้าเป็น195
เฮ้ยแต่พี่รู้ใช่ไหมว่าแบบว่าการที่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อะเราไม่สามารถเทียบมันจะตะยางแบบปกติได้
ทำไมอ่ะ
มันเพราะว่ามันไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเคยได้ยินมา
สูตรไหนคะครู
ต้องก็คูณแล้ว
อ่ะพี่ลองคูณดู
15ไปเลย
อุ้ยแต่คูณยากจังเลยอะจำไม่ได้แล้ววิธีคูณแกอะคูณ5 5
ใช่เครื่องคิดเลขได้นะ
2 2อันนี้คูณไปนี่อีกใช่ไหม
9
45
7ทด4
7ทด4 5 4 20 4ทด2 5 7แล้วก็บรรทัดมันต้องเติม0ใช่ปะ
เออ
5 9 4 1นี่ค่ะ5 2ทด1 1อันนี้อะไรวะ
ใช่เหรอวะ เคยคูณจำนวนเยอะขนาดนี้เหรอ
ทำไมยากขนาดเนี้ยมันเหมือนจะง่ายเลยอะ
เออนั่นดิ
แต่ถ้าเรากดเครื่องคิดเลขจะง่ายไหม
ก็ต้องกดได้ดิกดได้อะให้กด
แค่นี้อะ
มั่นใจด้วยนะ มันคือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ยังไงอะ
ยากเหรอ
ถ้าแสดงต้องคือแบบขายรองเท้าไปในราคา
ยอมไหม
x x เอา x เข้ามา ก็แค่เราขายรองเท้า1,495มันได้กำไร15%มันยากตรงไหนวะ ก็คือเอาพันเอาใหม่1,495คูณเลย
1,495คูณ
0.85 ไม่ตรง
เออไม่มีอ่ะ
ขอตอบเลยค่ะครู
ตอบข้อไหนคะ
1,000กอไก่
250เพราะว่าใกล้เคียงกับเลขที่หาได้คือ1,270ค่ะ
ผิดค่ะ ผิด
1,300เหรอ
ต่อ1,300วิธีการคิดก็คือเราต้องคิดเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถูกต้องแล้วอาจจะตาม
กำไรเขาถามว่าได้กำไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่เราคิดไปเลยว่าขายในราคา 115% ขายราคาได้ไปในราคา 1,495 บาท
115% คือ 1,495
เพราะฉะนั้นถ้าขายมา 100% รองเท้าซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เอา
อ่ะถ้าขายอะไรนะ
ไม่แบบจะหมด
ครูหนูตามไม่ทันนะเนี่ย
เราเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไงเรากำลังเทียบคือเราคิดไปเลยว่า 15% เท่ากับเราขาย 115 ถูกไหมเราขายเป็นจำนวน 115% เราขายได้ 1,495 แต่ถ้าเราอยากจะย้อนกลับมาว่าถ้าเราขายแค่ 100% น่ะเราจะได้เท่าไหร่แล้วก็เอาขวาตั้งซ้ายหารไงคูณก็คือ 1,495 หาร
พูดภาษาไทยอยู่ปะ พูดไม่อยู่แล้ว
เข้าใจไหมเนี่ยที่เทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นปะเนี่ย
ทางเข้าสนามฟุตบอลมีสี่ทางจะมีจำนวนวิธีการเข้าออกโดยไม่ใช้ทางเดียวกันนะความน่าจะเป็นเหรอ
เออมันคือหมวดความน่าจะเป็นปะ
ใช่ possibility
ก็ดูเก่งนะใส่แว่นแล้วเก่งเลยเหรอ
ใช่ปะอ่ะสี่ประตู
ก็คือ เข้าออกโดยที่ไม่ใช้ทางเดียวกันเหรอ ก็คือ
ก็คือเข้านี่ออกนี่ได้หนึ่งเข้านี่
อ๋อนับเข้าและออกเลยเลยเหรอ
เข้านี่ออกนี่ได้หนึ่งเข้านี่ออกนี่ได้หนึ่งเข้านี่ออกนี่ได้หนึ่ง
เข้า
หรือที่สองเข้าสองออกหนึ่ง
นับอยู่
เข้าสองออกหนึ่งได้หนึ่งวิธีเข้าสองออกสองได้หนึ่งเข้าสองออกสามได้หนึ่ง
ฐานิดานับอยู่ค่ะครู นับไปเลยอะ
ไม่
แกคิดไหมว่าถ้ามันออกมาเป็นแบบว่า เอออันนี้
ไม่แกบอกว่าแกจะนับอ่ะ ยาวสาม
ก็ทำไมไม่เอาคูณสี่ไปเลยอะ3คูณ4อ๋อสามทุกอันเออแล้วคราวนี้มีสี่ทางก็3คูณ4เหรอ ก็เป็น
เออสามคูณสี่
ก็เป็น12
12
12ป่ะ
ตอบอะไรคะ
12ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอเคประมาณนี้
ทำอีกไหมทำอีกไหม
ไม่ทำแหละปวดหัว
มาทำดิ
มี NT ป.3 อีกนะง่ายๆเนี่ย NT ป.3
ไม่ได้อะสมองบวม
วิชาอะไรไม่เอาคณิตได้ปะ
อังกฤษไหม
เออ
เออ
สุดโง่คณิต Which sentence is correct? The bone is next to the dinosaur.
The boat is next to the dinosaur. The boat is next to
dinosaur นี่ผิดละ
ทำไมผิดอ่ะ
ไม่มีอยู่จริง
ไม่ทำละเหนื่อย โอเคทุกคน
ตัดจบเลย
ตัดจบเลย โอเค ก็ขอบคุณนะคะที่อยู่ร่วมทำข้อสอบไปด้วยกัน
มันได้ย้อนวัยไหม
ในย้อนวัย
ย้อนวัยใช้คำว่าย้อนวัยฉันเหมือนเริ่มต้นใหม่อะ ไม่เหมือนย้อนวัยเลยอะไม่เหมือนมีอะไรที่เคยเรียนมาเลยอะ
โอ้ยแต่พี่พิมพ์เขาก็ตอบได้เยอะอยู่นะ
โอเคทำได้เยอะอยู่นะ เออ เราอาจจะผ่านกันมาด้วยวิธีนี้แน่เลยอะ
เดาอะ เดาข้อที่ยาวที่สุดอะก็ผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้
โอเคทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ
สู้นะเว้ย
สู้ๆนะทุกคนกับข้อสอบ
เปลี่ยนปากกาเป็นแท่งดาบถือว่าอยู่ในสนามรบเราต้องผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้หาในสิ่งที่ตัวเองชอบเราอาจจะไม่ได้ถนัดทุกวิชานึกออกปะ
เออใช่ใช่ใช่
บางทีแบบอาจจะไม่เก่งคณิตศาสตร์ก็ไม่ต้องไปเครียดกับมันไม่เป็นไรเราเอาเท่าที่เราแบบทำไหวเราแบบถือว่าทำสุดความสามารถแล้วนะคะก็สู้ต่อไปหาสิ่งที่ชอบนะคะแล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมาก
วันนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย